ครับในส่วนของเขต ตรวจราชการที่ สิบสาม นะครับหรือนครชัยบุรีประกอบไปด้วย สี่ จังหวัดนะครับนครราชสีมาชัยภูมิบุรีรัมย์และสุรินทร์นะครับมีจำนวนเขตที่เยอะที่สุด ยี่สิบเอ็ด เขตพื้นที่ด้วยกันมีพื้นที่โรงพยาบาลภูมิศาสตร์นี่ อาณาอาณาเขตค่อนข้างที่จะกว้างนะครับมีโรงเรียนในสังกัดทั้งสิ้น สามพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า แห่งนะครับที่ไปที่มาแนวคิดที่ จะนำสู่การปฏิบัติก็ ก่อนอื่นนะครับต้องกราบขอบคุณเจ้านายนะครับที่แต่งตั้งให้เป็นผู้ตรวจ ราชการเขต สิบสาม นะครับวันที่ สี่ เมษายนเมื่อได้รับตำแหน่งเสร็จก็ตกใจนะฮะเพราะว่าเขตพื้นที่ของเรามีจำนวนที่ค่อนข้างเยอะมากเราจะทำยังไงที่จะหลอมใจกันแล้วก็พัฒนางานร่วมกันนะครับแล้วก็ให้พี่น้องซึ่งมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ของผมทั้งนั้นเลยแล้วผมก็เป็นผู้น้อยก็คงจะมีทั้งน้องด้วยเพื่อนด้วยจะทำอย่างไรนะครับก็เลยเป็นที่ไปที่มาใน การคิดนะครับเกิด Best Practice หรือนวัตกรรมการบริหารขึ้นมาแบบมีส่วนร่วมจริงๆการบริหารแบบมีส่วนร่วมนั้นมีหลักคิดหลายๆท่านที่ทำไปแล้วแต่ของเราบริหารมีส่วนร่วมทุกมิตินะครับทำอย่างไรที่เราจะขับเคลื่อนนโยบายได้ทำอย่างไรเราจะเป็นผู้ที่จะร่วมกันคิดร่วมกันทำร่วมกันเป็นเจ้าภาพร่วมกันรับผิดชอบร่วมภาคภูมิใจร่วมกันนะครับจึงทำให้เรามีโอกาสที่ประชุมกันบ่อยครั้งนะครับต้องขอบคุณผู้อำนวยการหรือท่านเขตนะครับทั้ง ยี่สิบ เขตนะครับรวมกับตัวผมด้วยที่เข้าหารือกันทุกครั้งทุกนัดที่มีนโยบายต่างๆที่ดำเนินการผลักดันไปนะครับประกอบกันนั้นอยู่ในช่วงพื้นที่ชายแดนนะครับที่ต้องรายงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั้งสุรินทร์ทั้งบุรีรัมย์นะครับแต่ก็ผ่านพ้นมาด้วยดีนะครับในหลักของการบริหารจัดการนั้นนะครับเป้าหมายที่สำคัญหรือหัวใจสำคัญของเรานะครับที่จะผลักดันให้เกิดก็คือ เด็กไทยวิถีใหม่เรียนดีมีคุณธรรมนะครับแนวปฏิบัติก็ อยากให้หน่วยงานนะครับที่อยู่ในสังกัดก็คือหน่วยงานทางศึกษาของเขตสองนะครับจำนวนทั้งหมด สองร้อยยี่สิบเจ็ด โรงเรียนแล้วก็ ทางสปทเอสปทเองก็ดีคือเขตเองก็ดีแล้วก็ ใน สำนักงานเขตสังกัดเขตราชการสิบสามก็ดีนะครับได้นำพาหัวใจสร้างพลังรักสร้างแรงใจเติมพลังให้กันและกันในการทำงานเพื่อจะขับเคลื่อนนโยบายต่างๆให้สำเร็จรุ่ร่วงด้วยดีบนความรู้สึกปลื้มใจโดยโดยความรู้สึกมีความสุขในการทำงานเพื่องานนั้นจะได้เกิดความสมบูรณ์แบบและเป็นงานที่ยั่งยืนต่อไปนะครับนี่ก็คือแนวทางของการทำงานแบบมีส่วนร่วมของพวกเรานะครับในกระบวนการทำงานหรือหลักการทำงานนั้นนะครับก็จะใช้ทั้งหมดก็คือ ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช นะครับ ห้า ดับเบิลยู เนี่ยเขตสองดำเนินการมาตั้งแต่ปี หกสาม ถือว่าเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนหลายๆโรงเรียนนะครับในการบริหารจัดการโดยใช้คนเป็นฐานในการจัดการนะครับเพราะ สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นตำนานตั้งแต่เราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยสิ่งที่เราต้องการที่สุดก็คือความยุติธรรมเราจะทำอย่างไรให้คนได้รับความยุติธรรมมากที่สุดเราจึงได้ออกแบบหลักธรรมาภิบาลขึ้นมาว่าเราจะบริหารจัดการอย่างไรให้ตอบคำถามกับผู้ได้รับผลกระทบทุกเรื่องทุกราวได้นะครับจึงเป็นที่ไปที่มาของคณะกรรมการทั้งสี่ฝ่ายนะครับซึ่งมีผอ.เขตหนึ่งคนมีกรรมการ พี เอ ตามหลักเกณฑ์ของกกสกำหนดหนึ่งคนนะครับแม้แต่กรรมการ พี เอ เนี่ยก็ยังมาทำเครื่องมือนะฮะเพิ่มเติมจากกกสกำหนดตามบริบทของกลุ่มโรงเรียนนั้นๆนะครับแล้วก็มีกรรมการเขตพัฒน์ซึ่งท่านรองเขตผมตั้งให้เป็นผอ.เขตน้อยนะครับซึ่งท่านมาจากผู้บริหารสถานศึกษาซึ่งท่านก็จะมีหน้าที่ในการขับเคลื่อน งานต่างๆนะครับในอำเภอของตนเองนะครับแล้วก็จะมีอตปนซึ่งเกิดจากระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วย การตรวจราชการในข้อ ยี่สิบหกวงเล็บเจ็ดสามารถแต่งตั้งอตปนได้เพราะว่าแต่ก่อนให้ผมเซ็นคำสั่งกลุ่มโรงเรียนผมไม่รู้ว่าจะเอาคำสั่งไหนมาเป็นตัวขับเคลื่อนในการเซ็นเอกสารเหล่านั้นนะครับจึงเป็นที่ไปที่มาของการขับเคลื่อนแล้วก็ยังมีเครื่องมือในการพัฒนาคนนะครับมีทั้งหมดสามเครือข่ายด้วยกันเครือข่ายแรกก็คือเครือข่าย ไอ ซี ที นะครับผมก็มอบหมายให้ทีมงาน ไอ ซี ที แต่ละอำเภอออกแบบ ไอ ซี ที ในการพัฒนาตนเองไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ หรือแอปพลิเคชันต่างๆนะครับขึ้นอยู่กับบริบทหรือความต้องการหรือความถนัดของแต่ละอำเภอโดยการจัดสรร เม็ดเงินนะครับหรือวงเงินไปให้ให้การให้เกิดการขับเคลื่อน แบบอิสระนะครับแต่ ประสบผลสำเร็จไปด้วยด้วยกันนะครับแล้วก็เครือข่าย ในการบริหารจัดการทรัพยากรสายศาสตร์นั้นผมทราบว่าผมถามและสอบถามกับตสนว่ามีกี่คนมีสี่คนปีหนึ่งเนี่ยสามารถออกไปช่วยพี่น้องไปตรวจสอบภายในได้กี่โรงเรียนเขาบอกว่าตอบว่าหกสิบโรงเรียนผมจึงสร้างเครือข่ายขึ้นมานะครับเป็นยี่สิบคนนะครับมีห้าคณะก็หนึ่งปีก็จะสามารถไปช่วยพี่น้องได้ทุกโรงเรียนนะครับแล้วก็พัฒนาครูเต็มคนนะครับในการบริหารจัดการทักษะชีวิตตนเองให้ใช้ชีวิต อย่างปลอดภัยและเป็นแบบอย่างกับผู้เรียนได้นะครับทั้งครูทั้งผู้บริหารนะครับผลที่เกิดขึ้นนะฮะสิ่งที่ได้ก็คือผลลัพธ์ ผมจะมีผลลัพธ์และผลพลอยได้นะฮะผลลัพธ์ก็คือสิ่งที่ได้กับตัวครูตัวผู้บริหารตัวสถานศึกษาตัวผู้เรียนให้เกิดการยอมรับหรือทัชกับ ประชาชนหรือผู้ปกครองนะครับส่วนผลพลอยได้นั้นนะครับได้สะท้อนให้เห็นถึงความสุขและความต้องการ มีโอกาสครับในการ รายงานนโยบายบนความสนุกบนความตื่นเต้นบนความท้าทายโดยเจ้านายพัฒนาก็ได้ไปนั่งดูคลิปวิดีโอซึ่งพวกเราได้จัดงานขึ้นวันนั้นแปดสิบกว่าท่านที่มาร่วมกันอยู่ที่เขาใหญ่นะครับเราก็ให้แต่สร้าง เวทีให้กับครูให้กับผู้เรียนให้กับผู้บริหารสถานศึกษาให้กับศึกษานิเทศนะครับแม้แต่นักเรียนก็เช่นกันมีทั้งหมดในการประกวดสิบรายการด้วยกันนะครับอาทิเช่นนิทานจาก เอ ไอ แฝงด้วยคุณธรรมนะครับเรื่องของการลดภาระครูนะครับเรื่องของ โคชชิ่งเรื่องของการ ลดละเลิกยาเสพติดของผู้เรียนนะครับมีมีท่านมีเด็กคนหนึ่งที่ท่านเจ้านายพัฒนาก็ชื่นชมแล้วก็ได้สอบถามระหว่างที่นั่งดูนะครับก็คือเด็กติดยาเสพติดจากนั้นเขาก็กลายเป็นคนดีนะครับเพื่อจะเอาสิ่งเหล่านี้มาเผยแพร่อยู่ในเว็บไซต์ของเขตตรวจการที่สิบสามและโมเดลนี้นะครับเคยนำไปนำเสนอในรางวัลคุรุสภาของประเทศนะครับแล้วก็ได้มีโอกาส ใบบรรยายนะครับนักศึกษาปริญญาโทให้กับมหาราชภัฏสุรินทร์แล้วก็ได้นำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในระดับเขตตรวจราชการนะครับนี่คือผลที่เราได้รายงานเป็นเบื้องต้นจริงๆจะมี หลายๆสิ่งที่ยังอาจจะตกบกพร่องนะครับแต่ว่าด้วยเวลาที่กระชั้นชิดต้องขอกล่าวอภัยเป็นอย่างสูงขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะก็เรียกว่าเป็นความร่วมแรงร่วมใจของทั้งเขตตรวจนะคะ ถึงแม้เราบอกว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันจะมีความจำเป็นและในยุคสมัยนี้ แต่คนสำคัญกว่าเนาะแล้วก็ท่านใช้ในเรื่องของการมีส่วนร่วมที่เอาฟังดูเลยทุกภาคส่วนเลยนะคะทั้งกตปนคือคือไม่ใช่แค่คนของเขตเอง หรือว่าคนในพื้นที่เอง แต่ว่ายังเป็นในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรนะ ภาคประชาสังคมนะใช่ไหมคะที่เข้ามาร่วมในการที่ขับเคลื่อนการศึกษานะคะ ก็ชื่นชมนะคะเพราะเห็นอย่างที่ที่ฟังเมื่อสักครู่นี่คือผลที่เกิดจากการทำงานของของทั้งทั้งเขตตรวจเนี่ยก็ได้มีโอกาสมาแลกเปลี่ยนกันมานำเสนอกัน ก็เป็นแรงกระตุ้นแรงจูงใจให้ให้มันเกิดพลังที่จะขับเคลื่อนต่อไปนะคะ ก็ขอให้การทำงานนั้นประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ทำงานได้อย่างต่อเนื่องต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ